สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับการติวข้อสอบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ก็มาติวกันในส่วนของ ข้อสอบตัว SAT Math ของเรานั่นเองครับก็เดี๋ยวเราจะลองเลือกมาเนาะเป็นข้อที่ออกข้อสอบเนาะเจอในข้อสอบค่อนข้างบ่อยอีกเรื่องหนึ่งครับเนาะก็คือเรื่องของ ของผสมเนาะเรื่องของตัวสารละลายของผสมพวก mixture นั่นเองซึ่ง ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์กันครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์นิดนึงนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปถัดไปเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเนาะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะในเรื่องนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังติดขัดเรื่องนี้เนาะเพราะว่าพี่ก็เจอน้องหลายคนเนาะที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับเราใช้สูตรของ ที่เราเรียนในวิชาเคมีเข้ามาช่วยเนี่ยก็จะทำให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เรามีตัวสารละลายเนาะเป็นตัวสารละลาย ซาลีนครับ 25% เนาะเขาถามว่าเราเนี่ยจะต้องเพิ่มครับเนาะจะต้องเติมสารละลายตัวนี้เนี่ยลงไปเท่าไหร่นะครับเนาะ ไปผสมกับสารที่2ครับก็คือเป็นสารซาลีนเหมือนกันแต่เป็นคนละเขาเรียกว่าเป็นคนละความเข้มข้นเนาะอันแรกเนี่ยเป็น 25% เราโจทย์ถามว่าต้องเติมลงไปเท่าไหร่เนาะในอันเดิมครับที่เรามีอยู่แล้ว 10% 3 ลิตรครับเนาะตัวนี้ก็คือ 10% 3 ลิตร เราเนี่ยต้องเติมลงไปอีกเท่าไหร่นั่นเอง เพื่อที่จะได้ตัว อันใหม่ครับเนาะเพื่อที่จะได้อันใหม่เนี่ยออกมาเป็น15% ครับเพื่อที่ได้สารอันใหม่เนี่ยออกมาเป็น 15% ถามว่าเอ๊ะแล้วข้อนี้ทำยังไงครับเนาะเมื่อไหร่ที่เราเจอพวกของผสมไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือของแข็งพวกของแข็งเนี่ยเราก็จะเจอเป็นพวกผลไม้เนาะก็จะเป็นข้อสอบพวกผลไม้ที่โจทย์ชอบเอาอันใหญ่กับอันเล็กมาผสมกันแล้วโจทย์ก็ขายรวมเนาะใช้สูตรเดียวกันครับอันนั้นจะเป็นกรณีที่เป็นของแข็งอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นของเหลวครับซึ่งสูตรของเราเราจะใช้เป็นสูตร C1 V1 ครับเนาะบวกกับ C2 V2 เท่ากับ C รวม V รวมครับเนาะ C รวม V รวม โดยที่ C เนี่ยก็คือตัว concentrate ก็คือตัวความเข้มข้นครับเนาะ V เนี่ยก็คือปริมาตร C 1เนี่ยก็คือหมายถึงสารผสมชนิดแรกเนาะของที่เราจะมาผสมกัน2ก็คือของที่เราจะผสมชนิดที่2เราก็เอามาบวกกันครับแล้วก็จะกลายเป็น C รวม V รวมนั่นเองเนาะถ้าเกิดเราไปเจอโจทย์ที่ผสมกัน3ประเภทเราก็เอาทั้ง3ประเภทมารวมกันเนาะเราก็เอาทั้ง3ประเภทมารวมกันนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน สมมุติครับเราก็พี่ก็กำหนดให้ตัว 25% เนาะสาร 25% เนี่ยเป็นสารชนิดที่1เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยครับ C ก็คือ 25 บางคนอาจจะใส่ 0.25 ก็ได้เนาะ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100ครับหรือก็คือ 0.25 ที่จริงเนี่ยใส่ 0.25 ก็ไม่ผิดนะครับเพียงแต่ เราใส่ 25 ก็ได้ แต่ถ้าเราใส่ 25 เนี่ย ตัวอื่นเราก็ต้องใส่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันความหมายคือถ้าเราใส่ตัวแรกเนี่ยเป็น 25% เนาะเดี๋ยวตัวที่2ครับที่เป็น 10% เนี่ยเราก็ต้องใส่เลข 10 เหมือนกันเนาะเราจะไปใส่ 0.1 อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับต้องใส่ให้เหมือนกันทุกช่องเนาะส่วน V1 ก็คือเรากำลังตามหาอยู่V1 ก็คือเรากำลังหาอยู่เนาะว่าเราต้องเติมลงไปเท่าไหร่ C2 ก็คือ 10% ครับเนาะก็คือ 10 นั่นเองที่จริงเนี่ยมันก็คือมาจาก 25 ส่วน 100 10 ส่วน 100 แล้วก็ 15 ส่วน 100เพียงแต่ว่าเราเนี่ยตัด 100 เนาะเราคูณด้วย 100 เนี่ยเข้าไปทั้งสองข้างของสมการให้ 100 มันตัดกันทั้งหมดเนาะเราก็เลยไม่เขียน 100 นั่นเองเนาะที่จริงเนี่ยถ้าเขียนแบบเต็มๆเนาะมันก็คือ 25 ส่วน 100 10 ส่วน 100แล้วสารชนิดที่2มี 3 ลิตรครับ C รวมC รวมก็คือความเข้มข้นรวมครับโจทย์บอกอยากได้ 15% ก็คือ 15 ส่วน 100เนาะแล้วก็คูณกับ V รวมแล้ว V รวมมาจากไหนครับก็เหมือนเราเทน้ำลงไปผสมกัน V รวมมันก็จะต้องเกิดจาก V ที่1บวก V ที่2ครับเนาะก็คือเอาปริมาตรของ2ชนิดมารวมกันครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชนิดแรกคือ V1 ชนิดที่2คือ V2 ก็คือ3ครับเนาะข้อนี้เราก็จะติดเป็น1สมการ1ตัวแปรนั่นเองเนาะเพราะเราก็จะติดแค่ v1 ตัวเดียวอันดับแรกครับเอา100คูณทั้งสองข้างของสมการเพื่อตัดส่วนร้อยแบบนี้ก่อนเนาะอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเขียนเปอร์เซ็นต์ลงไปได้เลยเพราะที่จริงแล้ว เราตัด100นั่นเองเนาะเราเอา100เนี่ยคูณทั้งสองข้างของสมการ จากนั้นก่อนที่จะไปแก้สมการครับบางคนอาจจะกระจาย15เข้าไปเลยก็ได้ไม่ผิดนะครับเนาะบางคนอาจจะตัดทอนก่อนก็ได้ให้เลขน้อยลงเนาะอันนี้คือขั้นตอนการแก้สมการเนี่ยมันก็แล้วแต่เราแล้วนั่นเองเนาะอย่างเนี้ยพี่ใช้แม่5ตัดครับ5ตัด25เหลือ 5v1 5ตัด30เหลือ6 5ตัด15เหลือ3ครับ แล้วเราก็กระจาย3เข้าไปคูณข้างใน ก็จะออกมาเป็น 5v1 บวก6ครับ3คูณ v1 เป็น 3v1 3คูณ9เอ้ย3คูณ3เป็น9ครับ เท่านี้ก็ย้าย3v1 มาลบกับ 5v1 ครับ ย้าย 6 ไปลบ 9 ครับ ย้าย 6 ไปลบ 9 เนาะ 5v1 ลบ 3v1 เหลือเป็น 2v1 9 ลบ 6 เหลือ 3 ครับ และเราก็ทำการย้ายข้าง 2 ไปหาร 3 อีกรอบเนาะ ก็จะออกมาเป็น 3 ส่วน 2 หรือก็คือ 1.5 ลิตรนั่นเองครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณพวกของผสมเนาะ ก็ยังไงก็ออกนั่นเอง ใช้ได้ทั้งของแข็งของเหลวเลยนะครับ เพียงแต่ในข้อสอบ พวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเจอพวกของเหลวแบบนี้ซะมากกว่า โอเคครับเนาะก็ จบกันไปครับสำหรับการติวข้อสอบตัว SAT Math ของเราเนาะก็โอเคครับเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวไว้มาเจอกันต่อในคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ